มาเลาะมาย่างมาเบิงตลาดหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่เองค่ะ ตลาดนี้เขาเปิดตอนบ่ายสามเด้อฮอดสองสามทุ่มพุ่นละค่ะ ตอนแรกข่อยก็คิดว่าสิเป็นตลาดแนวของถมของบ่หลาย แต่พอเดินเข้ามาเท่านั้นละแน่ของกินหลายคักแท้ ตลาดแลงหนองนาคำแม่คำแพงมาแล้วของสดแบบเต็มตลาดเลยค่ะปลาสดๆใส่หม้องย่อสะดุ้งมาใหม่ๆกองละห้าสิบบาทนึงแหมจักผักหญ้าขาหุ่นโอ้ยผักพื้นบ้านผักเมืองต่างๆแม่ค่ะเอามาลงมาขายสดใหม่บ่แพงอีกต่างหากค่ะ ถ้าไผบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวก็บ่ต้องห่วงเด้อตลาดนี่เขามีของกินสำเร็จหลายโพดจ้ะแกงตำบักหุ่งขนมหวานบุ้ยผลหมากรากไม้ค่ะ ของกินเล่นของแซ่บมีครบนะคะ เดินไปก็เลือกบ่ถูกจ้า ตลาดก็คึกคักผู้คนมากมายเนาะบรรยากาศดีหลาย แม่ค่ะก็เว้าม่วนขายม่วนขายแซ่บค่ะ ตลาดหม่องนี่ของดีของเด็ดหลายแม่คำแพงมาแล้วหมู่เจ้าเดผู้ใดเคยมาคอมเมนต์มาเว้าแน่ร้านใดอร่อยก็ฝากแนะนำกันได้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ คลิปหน้ายังสิพาไปเบิ่งตลาดม่วนๆอีกเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า